สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ใครเข้ามาแล้วนะคะกดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะคะ เดี๋ยวเราค้นเข้ามาสักครู่นะคะ เดี๋ยวรบกวนเช็คภาพเช็คเสียงกันนิดนึงนะคะ ว่าภาพเสียงชัดเจนดีหรือเปล่าเนาะนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะ ส่งต่อความสวยไปให้ทุกคนได้ดูกันนะ ก็เคสนี้เนาะตามแคปชั่นเลยนะ 3 เดือนเท่านั้นเองนะ แล้วก็ไม่ใช่เคสแก้จมูกธรรมดานะ เพราะว่าเคยทำ open มาแล้วนะคะ แล้วก็ครั้งนี้ก็เป็นการแก้
ค่ะ
open ซี่โครงนะคะ by คุณหมอกันเนาะนะคะ ดูรูปจมูกเดิมกันก่อนนะคะ และนี่ปัจจุบัน 3 เดือนแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณพี่หันอีกด้านนึงนิดนึงค่ะ โอ้โห สวยทุกมุมจริงๆเดี๋ยวหน้าตรงค่ะ มาพูดคุยกับพี่ไอกันดีกว่านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้พี่ไอเป็นงานแก้เนาะนะคะจากอ่านประวัติเนี่ยก็คือครั้งแรกนะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นการทำแบบ close เนาะ ส่วนครั้งที่2เป็นการทำแบบ open นะคะ
ใช่ค่ะ
ครั้งที่ 2นี้เป็นการ open ส่วนไหนของร่างกายคะพี่ไอ
ก็เหมือน ครั้งไหนนะ
ครั้งที่2เป็น open หลังหูหรือว่า
ครั้งที่สองก็ไม่ค่ะธรรมดาค่ะ open ธรรมดาซี่โครงโอ้ไม่ใช่ไอซิลิโคนธรรมดา
อ๋อแต่เป็นการทำแบบโอเพนใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
นะคะ ก็จะเจอได้บ่อยเนาะ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังกันด้วย
ใช่ค่ะ
ตรวจสอบข้อมูลให้ดีนะคะ แล้วมีปัญหาอะไรยังไงอะคะพี่ไอซ์ทำไมถึงตัดสินใจอยากแก้เอ่ยทั้งที่เรา open มาแล้ว
คือมันเบี้ยว <laughs> แล้วก็มันจะทะลุด้วยค่ะก็เลย รู้สึกว่าต้องทำใหม่แล้ว
นะคะ ถ้าดูจากในรูปนะคะ เดี๋ยวขอดูรูปนิดนึง อันนี้ก็คือรูป before เนอะก่อนขึ้นผ่าตัดนะคะ จะเห็นว่าแกนเนี่ยเอียงค่อนข้างชัดเลยนะคะ เอียงมาแบบนี้เลยเนาะ แล้วก็คือเรียกได้ว่าเห็นซิลิโคนเนี่ยชัดเจนมากๆนะคะ ปลายมีความบางใสนะคะ เล่นแสงแล้วนะคะ อันนี้ก็คือน้องใกล้ออกมาแล้วนะคะ ก็คือ เตรียมตัวไว้แต่เนิ่นๆเนอะป้องกันไว้แต่เนิ่นๆดีกว่านะคะ ก็ศึกษาหาข้อมูลใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วมาเจอ Theerathornclinic หรือว่า YKJ ได้ยังไงอะคะ
เพื่อนแนะนำมาเพื่อนมาทำแล้วก็เพื่อนก็ <laughs> รู้สึกว่ามันสวยขึ้นแล้วมันปังขึ้นก็เลยตามมา
นี
นี่นะคะรีวิวที่ดีที่สุดจริงๆ
่
ค่ะ
เนาะนะคะ
ค่ะคนใกล้ตัว
คือ ไม่ใช่แค่ดูแค่รูปจากรูปรีวิวเท่านั้นนะ แต่ของคุณพี่เนี่ยเขาโชคดีมากๆเลยที่มีคนใกล้ตัวนะคะ มาทำกับคุณหมอนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ สวยใช่ไหม
ใช่ค่ะโอ้
เราเลยติดใจอยากมาบ้างใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วตอนมาปรึกษากับคุณหมอค่ะ เป็นยังไงบ้างคะพี่ไอซ์
ก็คุณหมอเขาแนะนำดีค่ะก็เลยถ้าสมมติว่าแบบปลายเอียงอะไรเงี้ยคือซี่โครงเนี่ยคือจบเลย
เพราะว่าการทำซี่โครงนะคะมานำซี่โครงของร่างกายของเราเนี่ยมาใช้เป็นวัสดุในการแก้จมูกเนี่ยอย่างเคสไหนที่มีปัญหาเรื่องแกนกลางคดแกนกลางข้างในมีความเบี้ยวเอียงเนี่ยตัวซี่โครงของเราเนี่ยแหละค่ะจะเป็นตัวช่วยอย่างดีมากๆเลยเนาะในการพยุงเขาให้กลับมาใกล้เคียงมากลับมาตรงใกล้เคียงกับแกนหน้าเรามากที่สุดนะคะเหมือนอย่างในเคสนี้เลยเนาะก็จะเห็นว่าจมูกนะคะหน้าตรงมีความตรงขึ้น่นะคะ
ใช คือหน้าเปลี่ยนเลยหน้าเด็กลงแบบ
ใช่โอ้โห
เนาะ
แอดมินยังชมขนาดนี้ถามความชอบของคุณลูกค้าดีกว่าค่ะว่าเป็นยังไงบ้างคะพี่ไอซ์
ชอบมากค่ะรู้สึกสวยขึ้น
รู้สึกสวยขึ้นเนาะ สวยขึ้นจริงๆแล้วก็หน้าเด็กด้วยมีคนทักว่าหน้าเด็กลงไหมคะ
มีแต่คนทักว่าสวยขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าแบบทรงมันเข้ากับหน้าอะไรอย่างเงี้ย
เราเพื่อนๆที่ทำงานหรือว่าเพื่อนที่เป็นคน
เจอเราบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เจอเราบ่อยๆหรือว่าคนที่เป็นเราที่ไปดูแล้วเราอยากทำจมูกตามเขาเขาว่ายังไงบ้าง
เขาก็ว่ามึงก็สวยตามกูมาเนาะ
นี่นะ
เออ เราก็แบบรู้สึกว่าเออแล้วกูก็สวยแบบมั่นใจขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะคะคือมันนอกจากความสวยแล้วมันเพิ่มความมั่นใจด้วยเนาะพี่ไอซ์เนาะ
ใช่ค่ะใช่ความมั่นใจก็เยอะขึ้นกล้าแต่งตัวมากขึ้น
กล้าแต่งตัวมากขึ้นนะคะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของ
ใช่ค่ะ
ความปงความปังนะคะเล่าให้ฟังหน่อยดีกว่าพี่ไอซ์ว่ามีอะไรอัปเดตของเราบ้าง
ใช่
ก็เงินเข้ามาเรื่อยๆนะคะที่ทำมาก็ มีแต่ผู้ใหญ่ให้
นะคะเหมือนเป็นที่น่าเอ็นดูมากยิ่งขึ้นเนอะนะคะก็ได้ราบต่างๆเนอะนะคะ
ใช่ค่ะ อ่า
โชคดีมากๆเลยนะคะแล้ว อันนี้ก็คือ3เดือนแล้วนะคะก็มาให้คุณหมอดูนะคะ นี่
อันนี้ก็เริ่มรัดแกนขึ้นเรื่อยๆเนาะ
นะคะเริ่มรัดแกนแล้วเดี๋ยวก็จะรัดแกนขึ้นอีกนะคะแล้วก็
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวถามคุณพี่ไอนิดนึงค่ะว่าฝีมือของคุณหมอกันนะคะจากที่เรา ฟังเสียงหรือเสียงเราอ้างจากเพื่อนมานะแล้วเราได้มาประสบพบเจอกับตัวเองแล้วเพราะเราได้ผ่าตัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะเป็นยังไงบ้างเก่งสมชื่อไหม
เก่งสมชื่อค่ะแบบ ไม่บวมของเรานะไม่บวมไม่อะไรเลยไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ดูแลตัวเองก็ดีด้วยแหละส่วนหนึ่งค่ะส่วนหนึ่งก็คุณหมอก็ทำดีด้วยค่ะ
ดูแลตัวเองยากไหมคะคุณพี่
ไม่นะคะแค่กินข้าวต้ม
อาจจะเรื่องกินเนาะที่ต้องแบบว่าระมัดระวัง
<laughs> ใช่สำคัญ
ดูแลตัวเองนิด
เป็นพิเศษ
ใช่
นึงนะคะ
แต่ไม่ต้องกลัวนะคะทุกคนเพราะว่าที่นี่เรามีเมนูอาหารให้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ข้าวหวานของกินเล่นเราให้ครบหมดนะคะบอก list เมนูเลยนะคะว่าอันไหนกินได้อันไหนควรเลี่ยงไว้ก่อนเนาะนะคะเพื่อ
ใช่ ใช่ค่ะ
ความสวยที่สมบูรณ์นะคะเพราะว่าอย่างที่พี่มาไอบอกเนาะว่าคุณหมอก็ส่วนหนึ่งการดูแลเราการดูแลตัวเองก็ส่วนหนึ่งเนาะนะคะมันต้องควบคู่กันไปนะคะ
ก็ส่วนหนึ่ง
เดี๋ยวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะเดี๋ยวหมุนทางด้านนี้นิดนึงค่ะ นี่นะคะ อันนี้3เดือนนะคะก็คือเรียกได้ว่ายืดออกมาเยอะมากๆนะคะ นี่นะคะ นี่คุณพี่ก็จะเขินๆหน่อยใช่ไหม
เขินนิดนึงนะคะ
แต่สวยสวยขึ้นจริงๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นะคะก็
ชินแล้วคำนี้ใครๆก็ทัก
นี่ มันชื่นอกชื่นใจเนอะคำเนี้ย
ค่ะ
เออมันปลื้มใจนะมันรู้สึก
ไปไหนก็มีแต่คนทักใช่ไหมคะว่าสวยขึ้น
มีความ ใช่ค่ะมีความมั่นใจขึ้น
นะคะดีใจแทนพี่ไอซ์จริงๆนะคะแล้วก็
ค่ะ
มีอะไรจะบอกถึงคุณหมอกันไหมคะที่ทำให้เราได้อัปเกรดสวยขนาดนี้
ก็ส่วนหนึ่งก็ขอบคุณคุณหมอการที่ทำให้เราแบบ ได้ธงที่สวยแล้วก็ใจค่ะ แล้วก็คุณหมอการฝีมือดีมากค่ะ
นี่นะคะก็เดี๋ยวก่อนจากกันแล้วกันนะคะให้พี่ไอเนาะฝากทิ้งท้ายเผื่อเพื่อนๆกำลังคิดว่าเอาไปประกอบการตัดสินใจว่าจะทำที่ไหนดีเลือกที่ไหนดีเลือกคุณหมอท่านไหนดีนะให้พี่ไอแนะนำหน่อยค่ะ
อันนี้ก็แนะนำคุณหมอกันนะคะคือปังสวยค่ะ ธีรธรคลินิกค่ะ YKJ ค่ะ
นี่นะคะมากันได้นะคะมาก่อนสวยก่อนเนาะพี่ไอเนาะ
เห็นไหมมาก่อนสวยก่อน
นี่ไงสวยคุณพี่สวยทันปีใหม่เล่ย
ใช
ค่ะ
นะคะสวยตามเพื่อนไปติดๆเลยนะคะตอนนี้เพื่อนสวยคนเดียวไปได้แล้วเราสวยด้วยแล้วมาตีคู่กันมาเลยนะคะ
เราจะสวยประมาณนะ
นี่นะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณมากๆนะคะที่มาไลฟ์สดกันเดี๋ยวก็ไปเจอคุณหมอต่อเนอะนะคะเพราะว่าของเราเนี่ยนะคะนอกจากทำไปแล้วเราไม่ได้ปล่อยนะคะทุกคนยังมีการ
ค่ะ
follow up กันตลอดเลยอย่างเคสนี้ก็3เดือนนะคะก็ยังมา
ใช่ค่ะ
follow up นะคะแล้วก็ได้เจอคุณหมอด้วยใช่ไหมคะคุณพี่
ใช่ค่ะ
ได้เจอคุณหมอบ่อยไหมคะ
ก็บ่อยค่ะ <laughs> บ่อยจนคุณหมอจำได้ค่ะ
ต้องถามนิดนึงว่าเพราะว่าของคุณพี่เนี่ยอย่างเคสคุณพี่เนาะมีประวัติการทำจมูกมาแล้วถึง2ครั้งนะคะแสดงว่าต้องไปประสบพบเจอกับ
ใช่ค่ะ
เคยไปคลินิกมาบ้างแล้วนะคะเทียบการบริการหน่อย มีที่ไหนคือให้เจอคุณหมอบ่อยแบบนี้ไหมคะ
ก็ไม่มีนะคะอันนี้ก็คุณหมอคือหลังผ่าตัดแล้วก็ต้องมาพบคุณหมอ3 วันต้องเจอทุกวันแล้วก็คุณหมอก็แบบ ก็เจอบ่อยค่ะทักทายดีค่ะคุณหมอกันเองค่ะ
นะคะ 3วันแรกเนี่ยให้มาทุกวันหนูหลังผ่าตัดนะคะบังคับนะคะต้องมานะคะทุกคนเพราะว่าเราจะมีการฉีดยาทำแผลแล้วก็อบแสงลดบวมให้ด้วยนะคะ
เป็นทุกวัน ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งราคาเนี่ยก็รวมอยู่ในกับที่เราชำระวันก่อนขึ้นทำแล้วนะคะเรียบร้อยนะคะใครที่สนใจนะคะอยากทราบราคาเพิ่มเติมสามารถทัก inbox หาแอดมินได้เลยวันนี้เราขออนุญาตลากันไปก่อนขอขอบคุณพี่ไอซ์มากๆนะคะที่มาไลฟ์สดกัน
ขอบคุณค่ะ
ไว้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้าสวัสดีค่ะ
ค่ะ